สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มากันที่บางแสนนะคะ วันนี้เรามาหาของกินกันค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้มีอะไรเด็ดๆบ้าง แต่เมื่อกี้เราไปซื้อปลาหมึกมาแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราจะไปซื้อ กุ้งเต้น อะไรนะเขาเรียกยำกุ้งเต้นเหรอ ตอนนี้เราอยู่ตรงหาดวอนนะคะ มาค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้อ่า ช่องกิ่งด้วยนะคะ ก่อนอื่นต้องกดติดตามก่อนนะ ระวัง มาค่ะ นี่ค่ะร้านคุณลุงค่ะ เคยมากินครั้งหนึ่งอร่อยดีแซ่บมาก อันนี้ค่ะ ดูดูดูยำให้ดูยำ ตักแล้วค่ะ แบบนี้เลยนะคะ กุ้งยังเต้นเต้นอยู่เลยนะคะ ขอโทษด้วยนะสัพเพสัตตานะสัตว์ทั้งหลาย สดๆเลยค่ะมา แซ่บๆเลยค่ะ จ่ายตังค่ะอันนี้แค่หกสิบบาทนะคะ ตอนนี้ก็ รถจะเยอะอยู่เนาะดู มีของขายเยอะมากเลยวันนี้ก็เริ่มมีพ่อค้าแม่ค้าเขาก็เริ่มกลับมาขายของกันแล้วนะ ก็จะมีปลามงปลาหมึกร้านร้านก็เริ่มเปิดแล้วนะคะ นี่ร้านอยู่ร้านร้านนี้อยู่ตรงข้ามเซเว่นนะคะเกือบจุดหาดวอนนะ นะคะ เดี๋ยวดู นี่ก็จะมีปลาหมึกอ่ะ ก็จะมียำ แต่ปกติร้านจะเยอะกว่านี้นะคะแต่วันนี้ก็เหมือนจะร้านน้อยหน่อย อันนี้เพิ่งเปิดใหม่แน่เลยตอนรอบที่แล้วมาไม่มี อะไรอ่ะบัฟบัฟบัฟเฮา บัฟบัฟเฮา เขาอ่านว่าบัฟเฮานะคะบ้านควายค่ะ เขาบอก เพื่อชีวิต เพื่อชีวิตอ๋ออยู่โน่นใช่ไหมบ้านควายอ่ะ นี่นี่เอ้ยไม่ได้เปิดใหม่สิเปิดอยู่แล้วแล้วมันก็มี เปิดอยู่แล้วเปิดอยู่แล้วขอโทษขอโทษขอโทษ นี่โตเกียวร้านนี้อร่อยจำได้มาโตเกียวดีกว่า ไส้รวมค่ะ เบนซ์เอาไหม ไส้รวม เอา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 สี่อัน ไส้รวมเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ฮะ นี่ร้านคุณร้านนะเขาอร่อยมากแล้วที่แล้วมากินคือแบบ จริงๆอยากวนกลับมาซื้อนะแต่คือถึงกรุงเทพแล้วจ้ะ พอไหมสี่อัน พอไหมเธอกินไหม สี่อันพอไหม เธอกินคนเดียวก็สิบอันแล้วนะ เอาไง พอแล้ว มาดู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  โตเกียวค่ะบางแสนนี่หน้าพ่อค้าค่ะ อร่อยจริงอร่อยจริงๆใส่ไข่นกด้วยดู อุ้ยแถมไข่เหรอไม่ใช่ไข่กระเด็น คนค่อนข้างเยอะนะคะนี่คนก็เริ่มออกมาเดินเล่นกันเนาะ วันนี้วันวันนี้วันอะไรวันพฤหัส ร้านนี้นะคะ หยุดทุกวันอังคารค่ะเปิดทุกวันกี่โมงถึงกี่โมงนะคะ หกโมงเย็นถึงห้าทุ่มค่ะต้องมาลองนะคะอร่อยจริงๆจริงๆ จริงๆนะ เนี่ยราคาก็ตามนี้เลยไม่แพงค่ะห้าบาทสิบบาทเอง ให้ไส้เยอะด้วย มีหมดนะคะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่สั่งได้
เป็นราคาเดิมๆอยู่ครับสามบาทก็ยังมีครับ
สามบาทก็ยังมีอยู่พ่อค้าบอก
เป็นอันยี่สิบเป็นกล่องๆแบบนี้
นี่ยี่สิบบาทเอง เป็นกล่องแบบนี้นะคะ มาลองนะอยู่ตรงข้ามเซเว่นท้ายหาดวอนนะคะ ขอบคุณค่ะนี่สี่สิบบาทเองทุกคนอันเบลอเลยอ่ะ มาเราไปลองกินกันดีกว่า จะมาลองชิมกันนะคะ แต่คือเคยกินแล้วล่ะอร่อยมาก นี่นะ อืม ร้อน แล้วอร่อย ร้อนแต่ยังร้อนอยู่อ่ะ อร่อย อืม ตะกะอ่ะ อร่อยอร่อย เอาไหม มาลองกันเองนะคะ ไปลุยที่อื่น ไปค่ะ